ตายหมา ตายแล้วเนี่ย เออไอ้นี่ฉันมาทำเล็บมือกับเล็บเท้า
อ๋อเอ้าเอ้าเอ้าเดี๋ยวจะทำให้
เอออ่า
ถอดรองเท้าแล้วเอาเท้าแช่น้ำเดี๋ยวฉันจะทำเล็บเท้าให้อะ
ก็ทำเล็บเท้าทำไมต้องถอดรองเท้าเสียเวลาเปล่าๆตอนเอารองเท้ามาใส่
โอ้ย
บ้าเปล่า
ยังไงวิน่ะ
แล้วถอดทำไมล่ะ
เอ้าทำเล็บเท้ามันก็ต้องถอดรองเท้า
เห็นว่าเป็นพวกเราถอดให้ก็ได้เออ
อืม
ถ้าคนอื่นหนูไม่ถอดให้นะเนี่ยเอ
เหรอเออใจดีเนาะแม่คุณ
อ จ้า
ทำเล็บเท้าต้องถอดรองเท้า
เออเอาสิ
เออเอาสิ
เอาสิ
เต้ลืมอีกแล้วเนี่ย ขยันลืมวะขนาด
ไม่โอ้โห
ถอดรองเท้าแล้วเท้าใช้กระมังตักน้ำในถังใส่กระมังให้
โอ้โหอะไรเนี่ย บ้าแล้วปฏิบัติทำไรเนี่ย
ฮะ
ไปตักน้ำล้างหัวมาใส่น้ำล้างเท้าแกรู้ไหมเล่ามันสกปรกจะตาย อะไรเต็มเลยเนี่ย
แหมนางนี่ก็เรื่องมากจังแล้วตักน้ำในกระมังคืนถังไป
เออตักไปเลยเอาไปให้หมดเลยนะ
โอ้
เออ
ย ตักที่โน่นมาใส่ไม่สกปรกเหรอ
มองอะไร อ๋อฉันไม่ถือไม่เป็นไร
นั่นแกไม่ถือแต่ฉันถือ
เอ้าก็ฉันไม่ถือไม่เป็นไร
หน่อย
เอออีอ้วนนี่
ว้ายอีแห้ง
อีไขมัน
ว้ายอีความดันโอ้ยเข้าตัวเองอ่ะ
อี อีอีกระเทยดังสันเขื่อน
อืมอีอีสัญญกรรมผิด
อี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 กระเทยหัวเห็ด
อืมอีอีกระเทยภูทร
อีอีกระเทยตะพานหิน
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว ที่ด่าๆกันเนี่ยไม่ได้ด่าพี่ใช่ไหม
เปล่า
เปล่าค่ะ
เปล่าค่ะ
เออเออพี่จะได้สบายใจอะแต่
อ้าว อ๋อแล้วคุณพี่คนที่ไหนคะ
พี่คนตะพันหิน
แล้วไปหืมอี
ตบกันไหม
ไม่ไม่จะเจ็บเจ็บตบกระเด็นเลย
ไอ มาเฟีย
โอ้โห
ไอเราก็
ไอ้เราก็รอฟัง
นึกว่าจะร้องอะไร
เออเออเอ้ยมาทำให้ฉันก่อน
ให้ฉันก่อนดิ
ฉันก่อนเออ
ทำให้ฉันก่อน
โอ้ย นี่มาทำให้ฉันก่อน
ทำให้ฉันก่อน
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะทำให้
ทำให้ฉันก่อน
ทำให้ฉันก่อน
บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะทำให้ว่าเอ้า
อะไรเนี่ย
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
เฮ้ย บอกกันฉันไม่ทำฉันไม่มีเวลา
งั้นก็เอาตังมา
ค่าอะไร
นี่แกจะโกงเงินฉันเหรอ
เออเออฉันไม่ให้ หน้าด้านยังไม่ทำอะไรเลยไปทวงตังค์เธอจะบ้านะ
โอ้โห
อุ้ยขอโทษค่ะ
น่าลงเท้าจีน่าดูกูเตะ
เออเออเออเอ้ยไม่มีเวลามาต่อล้อต่อเถียงนัดเขาไว้ตอนเที่ยงฉันต้องรีบไป นี่จะบ่ายสามและนัดเขาไว้ตอนเที่ยงอย่าไปรอเขาดีกว่าไปไม่ทัน
นัดไว้ตอนเที่ยงไปบ่ายสามยังมีหน้าไปรอเขาอีกเหรอ โอ้ย แม่หงุดหงิดหงุดหงิดจริงๆวันนี้ วันนี้ไม่รู้มันเป็นยังไง อารมณ์เสียน่ารำคาญปิดร้านปิดร้านไม่ต้องทำอะไร
อะอะไรนะตะกี้ว่าไงนะ
บอกอารมณ์เสียฉันรำคาญวันนี้ฉันปิดร้านฉันไม่ทำอะไร
อ้าวแล้วหัวฉันล่ะ
ก็อยู่นั่นนะแกไม่เห็นหรือไง
แล้วทำไมล่ะแกไม่ล้าง
เออไว้วันหลังค่อยมาล้างใหม่
เอาไว้หลายวันเดี๋ยวมันก็เน่า
ถ้ากลัวหัวเน่าก็เอาเคล้าเกลือไว้
ไม่ใช่ปลาเค็ม
<laughs> เห็นแดงๆนึกว่าใช่อะแต่
พรุ่งนี้ร้านแกเปิดกี่โมง
เปิดเก้าโมงแกจะทำใหม่
พรุ่งนี้เจ็ดโมงฉันจะออกจากบ้านพรุ่งนี้เจ็ดโมงฉันจะออกจากบ้านฉันจะมาเผาร้านแกให้ไฟไหม้ เอชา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 หน่อยแม่
น่ารักมากๆเลยทีมที่สองนะคะกับเพลงฉ่อยเพลงพื้นบ้านนะคะแหมผู้หญิงสามคนนี่รวมกันเหมือนสมัยสาวสาว
แอมแหม่มปุ้ม
เอ๊ะ
ในที่สุดเปาก็ค้นพบตัวเองเจอแล้ว
เป่าไม่เท่าไหร่เป่าไม่เท่าไหร่น้องหนึ่งละคนหรือยังลูก
ยินดีด้วยเปา น้องหนึ่งแกแต่งแล้วเหมือนยายฉันมากเลย
<laughs> อาจารย์เชนค่ะว่าไงคะ
ไป อาจารย์เชนเป็นไงคะ
ต้องยอมรับว่าเขาจำบทกันเก่งมากนะเพราะบทยาวอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถึงจะลืมถึงจะอะไรแต่ก็โอเคทุกคนนะครับเปาก็อักขระชัดเจนเหมือนเดิมดีนะครับแล้ววันนี้แต่งก็น่าที่จะเอาดีทางนี้ได้พอสมควร เพียงแต่ว่าเวลาเปาเล่นเนี่ยอยากให้หันหน้ามาหน้าเวทีหน่อยเพราะผมเราเนี่ยอย่างกับมันเยอะมากอะนึกออกไหม เออมันจะบังหน้าเราอะเอออย่างนั้นต้องอย่างนั้นนะ ส่วนฉัตรนะครับวันนี้รับบทนี้บ่อยมากลักษณะบทเนี่ยท่าทางเราจะทางนี้แน่นอนนะครับ จังหวะฉัตรเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแล้วมี off script ก็คือแบบที่เล่นโดยชนิดที่ไม่อยู่ในสคริปต์ดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยันลุกจริงนะยิ่งลุกลำบากอยู่เงี้ยหรือลืมบทใช่ไหมอะไรเงี้ยที่คุยกันหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้มันถือเป็นของสดซึ่งน่าสนใจมากเก่งนะครับ ส่วนหนึ่งวันนี้เล่นน่ารักมากครับนะมีการลุกนั่งอะไรต่างๆรับมุกของของฉัตรได้อย่างยอดเยี่ยมโดยสรุปโดยรวมแล้วผมว่าเราไม่แพ้ปรมาจารย์สามคนอย่างที่บอกเลยครับสุดยอดครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์เชนมากๆเลยแม่แก๊งไฮยีน่าของเรานะคำชมล้วนๆเลย พี่เพชรค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เท่าที่ดูมาทั้งหมดนะครับ ผมรู้สึก เสียใจ
อ่ะทำไมอะพี่
กับนายโยงนพวงนนงครับ <laughs> คือเราเจอกองหน้าตัวใหม่สามตัวครับ
อ๋อ
มีโรนัลโดเมสซี่ แล้วก็โซเลสครบแล้วครับ <laughs> เล่นดีมากครับเป็นตัวยิงที่ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างเพลินไปหมดเลย
มาทางบอลเลย
ขอแนะนำอย่างเดียวให้หนึ่งกับเปานะครับ ไปเสริมจมูกให้เท่าฉัด <laughs> ตอนนั้นแหละครับ
และจะดีกว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับผมเก่งมากครับทุกคนครับ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการค่ะ
ค่ะ นั่นคือทีมที่สองเดี๋ยวทีมสามจะเป็นยังไงมาติดตามในช่วงหน้า ตอนนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ทีมนี้นำโดยครูตลก สาม คน ครูสุเทพ ครูนุ้ย และครูตี ที่จะมาร่วมมือกันนำโชว์มุกหน้าม่านในครั้งนี้ให้ฮาถึงใจ กับมุกตลกสุดคลาสสิก สุดมันที่จะมาในเรื่องราวของการตามหานักแสดงหนุ่ม เด็กแว้น และสาวสก๊อยสุดจี้ งานนี้พาทีมลูกสมุนอีก สี่ คนที่มีดีกรีความฮาไม่แพ้กัน แบบไม่มีใครยอมใคร รับรองว่าโชว์ในครั้งนี้ฮากันกระจาย เริ่มกันที่สาวคนแรก ลูกน้ำ ซี สี่ ณัชชาวงศ์สุขดี สาวขี้นอยประจำบ้าน ที่ไม่ว่าเธอจะทำโชว์ได้ดีทุกสัปดาห์ แต่เธอก็ไม่วายที่จะคอยกังวลกับโจทย์ และการซ้อมอยู่เป็นประจำ จนพักหลังๆ เพื่อนๆต่างก็พากันบอกว่าอาการขี้นอยนี้ ถือเป็นข้อเสียของเธอมากที่สุด เธอจึงได้สลัดความกังวลต่างๆออกไป และพร้อมรับบทสาวสก๊อยจอมแสบในครั้งนี้แบบจัดเต็มมาต่อกันที่สาวน้องเล็กคนถัดไป ตาล ซี ห้า ดวงใจสุขประเสริฐ ผ่านมาแล้ว เก้า สัปดาห์ เก้าโชว์บนเวที ต้องบอกเลยว่าโชว์มุกหน้าม่านของเธอในครั้งนี้ ดุเด็ดเผ็ดมัน และสร้างความหนักใจให้เธอมากที่สุด เพราะโชว์ในครั้งนี้ที่เธอจะได้รับบทบาทเป็นตัวปู ซึ่งถือว่าเป็นตัวปูหญิงคนแรกในโรงเรียน The Comedian Thailand Season สอง งานนี้รับความกดดันไปเต็มๆ แต่สาวตาลเธอก็มั่นใจ พร้อมลุยเต็มที่ และรับปากเลยว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวัง
สัปดาห์นี้ตาลได้รับบทเป็นตัวปูอันน่า ตัวปูคนแรกเลยที่เป็นผู้หญิงในซีซั่นนี้นะคะ ก็ในเรื่องเนี่ยจะแบบสร้างภาพยนตร์กันขึ้นมาเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการแข่งรถของสกอยกับแวนอะไรอย่างงี้ค่ะ ความกดดันที่เกิดขึ้นกับตาลส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องจังหวะกับ dynamic ในการออกเสียงเงี้ยค่ะ ยังพอแบบมีปัญหาอยู่นิดหน่อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอเคแล้ว
มาถึงหนุ่มคนเก่งของโรงเรียนกันบ้าง ลูกตั้ม ซี แปด ทวัชชัยทองอิน เป็นที่รู้กันดีว่าหนุ่มคนนี้จัดเต็มทุกโชว์ ทุกการแสดง แต่ก็ใช่ว่าเขาจะมั่นใจตลอดทุกสัปดาห์ เพราะหนุ่มลูกตั้มของเราก็แอบกระซิบและยอมรับมาว่าก็ยังมีความกังวลกับการขึ้นโชว์อยู่บ้าง มาถึงสัปดาห์นี้เขาก็พร้อมที่จะจัดเต็มอีกครั้งกับการรับบทเป็นเด็กแว้นหน้ากวน งานนี้จะยียวนกวนประสาทและทำได้ดีถูกใจทุกคนจนขำกลิ้งได้มากแค่ไหนห้ามพลาดมาถึงหนุ่มน้อยคนสุดท้ายของเราแบงค์ ซี เก้า ณฤมิตมนพิชิต ในสัปดาห์นี้ก็ได้เห็นภาพความประทับใจในวันเกิดของหนุ่มแบงค์กันแล้ว และของขวัญที่สำคัญที่ทำให้หนุ่มแบงค์ของเรามีแรงและพลังที่จะสู้ต่อไป คือกำลังใจที่สำคัญจากคุณแม่ของเขา จึงทำให้โชว์มุกหน้าม่านในสัปดาห์นี้ หนุ่มแบงค์ของเราก็มีแรงฮึดสู้ แถมยังแย้มบอกอีกด้วยว่าเขาเริ่มจะค้นพบบางสิ่งในตัวเองแล้วด้วย
Week นี้นะครับ week นี้ก็เป็น week ของโชว์มุกหน้าบ้านหน้าม่านเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเจออะไรบางอย่างแล้วในตัวเองว่าเออเราน่าจะเปิดเปิดในการแสดงแล้วก็ไม่เริ่มไม่เกรงแล้วเริ่มชินกับเวทีแล้วแล้วเราก็อยากตั้งใจให้ทำวิกที่ใกล้จะใกล้จะจบแล้วจะตั้งใจในแต่ละวิกแต่ละวิกต่อไปนี้ให้ อย่างน้อยๆทำดีหรือไม่ดีแบงก์ก็จะทำให้สุดตัวไว้ก่อน ขอให้มันออกมาได้ดี แล้วก็อยากให้คนที่ดูและคอยเชียร์แบงค์อยู่ ก็คอยให้เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วย แล้วแบงค์ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
เตรียมรับความสนุกสนานในเรื่องราวของหนุ่มเด็กแว้นและสาวสก๊อยสุดแซ่บในการดูแลควบคุมความสนุกจากสามครูตลกครูสุเทพ ครูนุ้ย และครูตีได้เลย ร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส โหวตพวกเขาได้ ลูกน้ำ ซี สี่ ตาล ซี ห้า ลูกตั้ม ซี แปด แบงค์ ซี เก้า พิมพ์ C ตามด้วยรหัสที่ท่านชอบ แล้วส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสองเจ็ดห้าห้า
สนับสนุนโดย TrueMove H สี่ จี แอล ที อี สาม จี Plus และ Wi-Fi น้ำรสผลไม้ตราดีโด้ ไวไวรสหมูสับ
ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะคะ การค้นหาสุดยอด entertainer หน้าใหม่ค่ะ The Comedian Thailand Season สองค่ะ มาถึงทีมสุดท้ายแล้วจ้า ดูแลโดยครูสุเทพครูนุ้ย
ครู ครูนุ้ย
แล้วก็ครูตีนะคะ
ใช่ค่ะ สมาชิกประกอบไปด้วยลูกน้ำ ตาล ลูกตั้มและแบงค์ไปพบคณะอร่อยขึ้นตา
สวัสดีครับ ขอบคุณในเสียงตบมือของทุกทุกๆท่านเลยนะครับ พวกเราก็มาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอีกตามเคยนะครับ วันนี้ผมโชคดีมากๆเลย ได้ทุนมา